ลิปนี้มาจะมาทำ Night Skincare Routine ให้ทุกคนดูค่ะ หน้าแบบว่าสิวผุดขึ้นมาเต็มมาก ตอนแรกมันชัดกว่านี้อีกอะ Sandwich Skincare นะ ก็คือหน้าชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดมากขึ้นนะ ผิวไม้เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว ตื่นมาคือผิวฟูแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคนมายนะคะ คลิปนี้มายจะมาทำ Night Skincare routine ให้ทุกคนดูค่ะ ก็จะให้ทุกคนดูนะว่าช่วงนี้มายอินสกินแคร์อะไรบ้างนะ เวลามายอินกับสกินแคร์อะไรสักตัวสองตัวเราจะใช้แบบเป็นเดือนเลยนะคะ แล้วเซตเนี้ยก็คือเป็นเซตที่จริงๆอ่ะใช้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แต่ว่าเดือนนี้ก็ยังแบบใช้อยู่แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะ เพราะว่ามายอ่ะทำ skin cycling มาแล้วแบบหน้าพังไปแบบ นิดนึง ทุกคนรู้จัก skin cycling ป่ะมันเป็นการใช้กลุ่มยาที่เป็นวิตามิน A หรือว่า retinoid อะทำให้มันออกฤทธิ์ได้ดีที่สุด แล้วก็ระคายเคืองน้อยที่สุด ก็วันแรกเราจะลงพวก เอ เอช เอ ที่แบบว่าเป็นผลัดเซลล์ผิว วันที่สองเราจะลงเป็น retinoid นะคะ แล้วก็วันที่สามที่สี่จะลงเป็นพวกแบบ Recovery อะพวกแบบ Moisturizer อะไรเงี้ยทำให้แบบว่าหน้าเราชุ่มชื้นอะแต่ว่ามาทำผิดวิธีไปนิดนึง เพราะว่ามาไปลง retinol ตอนเช้านะ ก็เลยระคายเคืองทุกคนหน้าแบบว่าสิวผุดขึ้นมาเต็มมาก เพราะว่าแบบผิวแพ้ง่ายมากตอนนั้น มายก็เลยเปลี่ยนวิธีการลงผิวนะเขาเรียก Sandwich Skincare นะคะ ก็เป็นวิธีที่ work มากสำหรับคนที่อยากใช้ retinol นะ เขาบอกว่าถ้าใช้ retinol ถูกอะผิวเราจะได้แบบ glass skin เลยก็มาล้างหน้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือ ผมเผ้าอะไรเงี้ยก็ไปหมดแล้ว แล้วก็มายไปต่อผมมาทุกคน ผมยาวมาก ผมยาวถึงกลางหลังจริงๆ สามสิบ นิ้วนะ มายบอกเลยว่าอาบน้ำแต่ละทีอะถ้าสระผมมาคือเหนื่อยมาก เพราะว่าเป่าผมเป็นชั่วโมง เคยจับเวลาแล้วคือนานมากๆ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะ มายว่ามายน่าจะเสร็จประมาณเกือบเที่ยงคืน ไม่ก็เที่ยงคืนเลยไปเลยนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก็จะถอดคอนแทคก่อนนะ My Cherry New นะคะ ก็แบบทั่วไปเลย เน้นถูก ไม่เน้นแพงนะ clean เครื่องสำอางเลยมาใช้เป็นตัว Banila Co นะ นี่จะเป็น Clean It Zero Cleansing Water นะ คือ Banila Co เขาจะดังเป็น Cleansing Balm ใช่ไหม แต่ว่ามาอะชอบตัวนี้ ตัวนี้เขาดีตรงที่เราสามารถแบบเปิดฝามาแล้วเราก็สามารถปั๊มตัว cleansing ข้างในได้เลยนะ cleansing เขาก็จะออกมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็เช็ดได้เลย คือมันสะดวกมากๆนะ ถ้าใครชอบแบบ balm ก็ก็ดีนะ มารู้สึกว่ามันก็จะ clean สะอาด clean ง่ายกว่า มันไม่ต้องแบบเช็ดแล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวนะคะ แล้วเขาก็สารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ปรับสมดุลผิวให้ผิวเราแบบมีความแบบ balance นะ นี่ก็เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สดมาก นี่คือผิวของไม้ เห็นป้ารอยสิวแบบเยอะมากเลย อันนี้ยิ่งชัด ตอนแรกมันชัดกว่านี้อีกอะแต่ว่านี่ก็จางลงเยอะมากๆแล้ว ต่อไปก็จะล้างหน้าด้วย cleansing oil นะคะ มาใช้เป็นของ Three Balancing Cleansing Oil ตัวนี้ จริงๆตัวนี้เขาสามารถล้างเครื่องสำอางได้นะ แต่ว่ามาอยากให้เขาทำหน้าที่เหมือนเป็นโฟมล้างหน้าไปเลยนะ เพราะว่ามายรู้สึกชอบกลิ่นเขาแล้วอีกอย่างคือ เวลาใช้ตัวนี้แล้วเรามีสิ่งสกปรกที่มันอุดตันที่รูขุมขนอะเขาจะออกมาทุกคน ล้างหน้าเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงสกินแคร์ให้ดูนะคะว่ามีตัวไหนมั่ง คือบอกเลยว่าใช้น้อยมากใช้ไม่เยอะเลย แล้วก็ทำให้ผิวแบบว่าดูดีขึ้นจริงๆนะคะ ก็ไว้ค่อยเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะมาใช้โลชั่นของ La Mer นะคะ อันนี้จะเป็น La Mer The Treatment Lotion นะ ตัวนี้ในการเช็ดทำความสะอาดผิวก่อนลงสกินแคร์ตัวอื่นนะคะ เป็นตัวที่ มีไว้แล้วสบายใจอ่ะอ๋อเราใช้สำลีของอันนี้นะคะ ยูกิยูกิ ตอนแรกไม่ใช้ตัว La Mer อะไม่แบบ ไม่อยากใช้กับสำลีเลยอะเหมือนแบบเราทาไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้กับสำลีก็ได้นะคะ มายรู้สึกว่าถ้าใช้กับสำลีมันได้แบบว่า feel เช็ดทำความสะอาดก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้เหมาะมากเตรียมผิวก่อนที่จะลงสกินแคร์ตัวอื่นนะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าเขาช่วยทำให้สกินแคร์ตัวอื่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เขาทำให้ชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ลดพวกริ้วรอยด้วยนะนี่เป็นตัวที่ถ้ามีงบก็แนะนำมากๆนะคะ แล้วไมค์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะนี่จะเป็น L'Oreal Revitalift Hyaluronic Acid นะ อันนี้จะเป็นตัวเซรั่มที่ทำให้ผิวเราอุ้มน้ำนะคะเนื้อเขาเป็นแบบนี้นะคะ คือไมค์เป็นคนหน้ามันใช่ไหม แต่ว่าพอไมค์ใช้เรตินอลอ่ะ ไมค์หน้าแห้งขึ้นมาทันที ไมค์ก็ทามอยเจอไรเซอร์นะ แบบทาหลายแบรนด์เลยอะมันก็ยังไม่ ชุ่มชื้นขึ้นเท่าไหร่ แต่พอมา add ตัวเนี้ยเข้าไปอ่ะ มารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็แต่งหน้าติดมากขึ้นนะ แล้วก็เนื้อเขาบางเบามากๆนะคะ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวง่ายมาก นอกจากที่เขาจะทำให้ผิวเราอ่ะอิ่มน้ำแล้วนะ เขายังช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะทุกคน ดีมากๆเลย อันนี้ทาเสร็จแล้วเขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปเลยนะคะ คือผิวแบบมีความฉ่ำนะ แต่ว่าไม่มันเลยนะคะทุกคน เป็นเนื้อที่ถูกใจคนที่ผิวมันมากๆ แล้วก็เขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน แล้วก็ ไม่มีแอลกอฮอล์นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฮยาสองโมเลกุลนะ คือ macro กับ micro macro นี่เขาจะบำรุงผิวชั้นนอกนะคะ ให้ชุ่มชื้น แล้วก็อิ่มฟูยาวนาน ส่วนไมโครก็จะเป็นให้ความชุ่มชื้นกับผิวชั้นในนะ ใครที่ผิวขาดน้ำต้องการความชุ่มชื้นด่วนๆอ่ะ ตัวนี้แบบแนะนำมากๆ นี่ใช้มาประมาณแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วอะดีนะคะทุกคนดีมากๆเลย แล้วมายก็ชอบใช้ตัวนี้คู่กับตัวนี้นะคะนี่จะเป็น Clinique Moisture Surge นะ ตัวนี้เขาจะให้ความชุ่มชื้นแบบร้อยชั่วโมงเลยทุกคน เป็นตัวที่มายแบบใช้เยอะมากๆ ใช้บ่อยมากๆ เป็นตัวที่เออชอบมากแล้วแบบใช้คู่กันคือแบบดีนะ เอาผสมกันก็ได้หรือว่าใช้ตัวนี้ก่อนแล้วตัวนี้ตามก็ได้ ซึ่งตัวนี้มายจะใช้กับตัวเรตินอลนะคะ เป็นเรตินอลที่มายรู้สึกว่ามายใช้แล้วแบบรู้สึกเห็นผลอะก็คือตัวนี้เป็นอิงกุนะ เป็น Green Tea Retinol Repair Shot นะคะ เป็นเรตินอลที่มีความคงทนแล้วก็อ่อนโยนกว่าเรตินอลทั่วไปนะ เขาใส่สารให้ความชุ่มชื้นเข้าไปอีก ใครที่กลัวระคายเคืองหรือว่าเป็นผิวแพ้ง่ายอะหมายว่านี่ก็ใช้ได้เหมือนกัน แนะนำให้ใช้เป็นเทคนิคแบบแซนด์วิชสกินแคร์นะ ก็คือมอยเจอไรเซอร์ก่อนแล้วก็ตามด้วยเรตินอลนะคะ แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ตามอีกที วิธีนี้จะทำให้เราใช้เรตินอลแล้วระคายเคืองน้อยลงนะ อันนี้ไมค์ก็ได้มาจาก TikTok เหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้แบบว่าเสพ TikTok เยอะมาก แล้วก็แบบหาทำไปทั่วนะทุกคน ก็มาลงตัวไฮยาไปรอบหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าผิวเราแบบชุ่มชื้นมากๆแล้วนะ เราก็ต้องเติมความชุ่มชื้นไปอีกนะคะตอนแรกอะมาจะไม่ทาหนามากนะ ก็จะทาบางๆ แล้วไมค์ก็จะนวดให้เขาซึมเข้าผิว เพราะว่าตัวเนี้ยเขาเป็นเนื้อแบบเนื้อเจลนะคะ ที่มีความแบบบางเบามากสบายผิวมาก ก็ไมค์ชอบทา moisture แบบเจลมากๆ เพราะว่าทาเข้าไปมารู้สึกว่าผิวมันแอบแบบเย็นๆนิดนึงนะ ยิ่งโดนแอร์ยิ่งเย็นทุกคน แล้วเราก็จะตามด้วยตัวนี้นะคะ ไมค์จะใช้แค่ปั๊มเดียวพอนะ จากที่ไมค์ใช้มานะไมค์รู้สึกว่าเรตินอลตัวเนี้ยตื่นมาไมค์รู้สึกว่าผิวเรียบเลยทุกคนคือแบบ Amazing มาก แต่ก็ต้องแลกกับผิวแห้งนะ เพราะว่าไมค์ใช้ตัวเนี้ยไมค์ไม่ได้ลงแบบเทคนิค Sandwich Skincare เป็นวิธีที่ดีมากๆนะ หรือใครจะทำเป็นเทคนิค Skin Cycling ก็ได้ อันนี้ก็ฮิตเหมือนกัน แต่สำหรับไมค์ไมค์รู้สึกว่ามันไม่ค่อย work กับไมค์เท่าไหร่นะ แต่ว่าก็แอบหยิบเทคนิค Skin Cycling มานิดนึงนะคะ ตรงที่เราก็จะมีวันที่เราใช้เป็นตัวของ เอ เอช เอ ทั้งคืนเลย คืนนั้นจะเป็นคืนของการผลัดเซลล์นะ แต่ว่าส่วนใหญ่มาจะใช้เรตินอลเยอะกว่านะ มารู้สึกว่าผิวไม้เริ่มแข็งแรงขึ้นแล้ว แล้วก็พวกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปหวังพึ่งกับตอนผลัดเซลล์ผิวเอานะคะทุกคน แล้วไมค์ก็จะลงตัวมอยเจอร์ตัวนี้อีกรอบ อันนี้คือเนื้อของเขานะ ลืมให้ดูเนื้อเลยอะ แล้วก็แอบหยดตัวนี้นิดนึง ผสมกัน คือไมค์ชอบใช้ตัวนี้มากๆ แบบชอบมาก ไมค์ก็จะผสมนะคะ แล้วก็ ตื่นมาคือผิวฟูแน่นอนนะคะ คือลงวิธีแบบแซนด์วิชสกินแคร์แนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากใช้เรตินอลแต่ว่ากลัวระคายเคืองนะ วิธีนี้ work นะคะสำหรับไมค์แล้วก็จะลงตัวนี้นะคะ จะเป็น Estee Lauder Advanced Night Repair Eye Concentrate นะ ตัวนี้เขาก็ทำให้ผิวอิ่มฟูเหมือนกันนะคะทุกคน กับตาก็คือชุ่มชื้นดีนะ แต่ไมค์ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยขนาดนั้น เพราะว่าเรานอนดึกมากนะคะ บางทีก็นอนเช้าก็เลยรู้สึกว่าตาก็ยังคล้ำอยู่อะแล้วช่วงนี้คือช้ำมาก เพราะว่าก็ นอนเช้า ส่วนผิวไมค์จะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็นวัสลีนกลูต้าไฮยานะ ตัวนี้เขามีกลูต้า มีไฮยาลูรอน แล้วก็ไนอาซินามายนะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใส แล้วก็ฉ่ำ glow มีวิตามินซีถึง สิบ เท่า เนื้อเป็นเจลแบบนี้ ใครที่ไม่ชอบทาครีมแล้วแบบว่าตัวเหนียวเหนอะหนะ ของวัสลีนดีมากๆ สูตรไหนก็ได้นะคะทุกคน เราทาแบบว่าเพื่อความสบายใจนะ ว่าให้ผิวเราแบบว่ายังดูดีอยู่แบบดูแลตัวเองอยู่ ตัวนี้ก็คือแบบว่าใช้มา สามสี่ หลอดแล้วอะแล้วก็ใช้แบบหลายสูตรมากๆ แต่ว่าไมค์ชอบสูตรนี้มากที่สุดเพราะว่ากลิ่นเขาหอมนะ ส่วนผมไมค์จะบำรุงหนังศีรษะเป็นหลักนะคะ ไมค์จะใช้เป็นตัวเคราสตาตัวนี้นะ ตัวนี้หอมมากๆ ก็เขามีเส้นสีดำให้ดูนะคะว่าให้ใช้ประมาณเท่าไหร่ เห็นปะ แล้วก็จะหยดตรงหัวเลย เขาบอกว่าตัวนี้ไปกระตุ้นระบบหมุนเวียนเลือดที่หัวนะ ก็จะทำให้หนังศีรษะเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะลดการหลุดร่วงของเส้นผมอะไรประมาณเนี้ยคือใช้ตัวเนี้ยผมหอมแน่นอนเพราะว่ากลิ่นเขาแบบหอมมากๆ เป็นแบบหอมผู้ดีอะเรายิ่งแบบว่าคนที่ ต่อผมอะทุกคน แนะนำให้บำรุงหนังศีรษะด้วยนะ ผมเราจะได้ไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ แล้วก็สุดท้ายเราจะใช้เป็น balm ของ Yves Rocher นะ เขามีสารสกัดจาก jojoba oil นะ ทำให้แบบว่าผมเรามีความแบบเงางามสวยสวยเก๋ จริงๆอะทาตอนผมหมาดๆก็ได้นะทุกคน คือไม่ลืมอะไมก็เลยมาทาตอนนี้ ผมไมคือเขามีความพันกันมากๆนะ แล้วยิ่งแบบว่าผมต่อผมจริงอะ ไม่สามัคคีกันเลยอะมันไปคนละทางอะก็ เลยต้องใช้เป็นบาล์ม เนี่ยทุกคนจากผมฟูๆอะเขาก็จะมีความเงาขึ้นแบบนี้นะ ตอนนี้หัวหอมตัวหอมแล้วก็คือหน้าแบบฉ่ำพร้อมนอนนะคะ ตื่นเช้ามาจะได้แบบว่าดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น แล้วอยากให้ดูผิว อันนี้คือแบบว่าเปิดไฟสองหน้าเลยนะคะทุกคน ทุกคนดูสิไมค์มีรอยสิวเยอะก็จริงแต่ว่า มายอะรูขุมขนเล็กลงมากๆ จากแบบว่าช่วงต้นปีอะต้นปีมายรู้สึกว่ารูขุมขนตรงเนี้ยมายกว้างกว่านี้เยอะ แต่ว่าพอมายใช้เทคนิคการลงแบบแซนด์วิชสกินแคร์ก็ทำให้แบบผิวมันละเอียดขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเดือนหน้ามายเปลี่ยนสกินแคร์อีกรอบเป็นเซตใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ว่าช่วงนี้ใช้อะไรเนาะแต่ว่าของเดือนนี้ก็จะใช้เป็นประมาณนี้นะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มายด้วยนะคะมายก็ไปนอนแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายฝันดีค่ะ